บฟแบบข้อแรกนะครับ วิธีการทำนะครับ ให้เอา สามไปคูณกับ y แล้วก็สามไปคูณกับสี่ เท่ากับ y ส่วนห้า บวกสองเท่ากับ เท่ากับ สาม y ลบ ลบสิบสอง จากนั้นก็ เอา สาม y มาอยู่ฝั่งขวา มาอยู่ฝั่งซ้าย แล้วก็เอาสอง มาอยู่ฝั่งขวา ก็จะได้ y ส่วนห้า ลบ สาม y เท่ากับ ลบสิบสอง ลบสอง จากนั้นก็ให้เอา ห้า ย้ายฝั่งมา มาคูณ y ลบ สาม y เท่ากับ ห้า ลบสิบสอง ลบสอง เท่ากับ ห้าคูณสิบสองก็จะได้หกสิบ สองคูณ คูณห้าเท่ากับสิบ ฝั่งนี้ก็จะได้ ลบ สอง y เท่ากับหกสิบลบ ลบสิบ จากนั้นก็เอา ฝั่งนี้เอาบวกกัน หกสิบบวก เพราะ สิบสองกับสองมันลบ ลบ ลบเป็นบวก เอาหกสิบมาบวก บวกกับสิบก็จะได้ ลบสอง y เท่ากับเจ็ดสิบลบเจ็ดสิบ จากนั้นก็ให้เอา ลบสอง ไปหาร หารกับเจ็ดสิบ ก็จะได้เจ็ดสิบส่วน เจ็ด ลบเจ็ดสิบลบ ลบเจ็ดสิบส่วนสองลบสองก็จะได้ y เท่ากับสามห้า ข้อสอง วิธีการทำ ให้เอาเจ็ด ไปฝั่งขวา แล้วสองไปฝั่งซ้าย แล้วคู่มาคูณกัน เขียนในวงเล็บ สอง สอง วงเล็บ ห้า คูณบวกสี่วงเล็บปิด เท่ากับ วงเล็บเจ็ด หนึ่ง วงเล็บ สาม คูณ ลบสี่ วงเล็บปิดบวกหนึ่ง ต่อมา ให้เอาสอง คูณกับสอง เท่ากับสี่ อันนี้ก็ให้เจ็ดคูณกับหนึ่ง ก็จะได้สี่วงเล็บ ห้าคูณ บวก สี่ วงเล็บปิด เท่ากับ เจ็ดวงเล็บเปิด สาม คูณ ลบสี่วงเล็บปิดบวกหนึ่ง แล้วก็ให้เอาสี่ คูณกับห้า แล้วก็สี่ แล้ว แล้วฝั่งนั้นก็ให้เจ็ด คูณกับสาม คูณกับสี่ ได้เท่ากับ ยี่สิบ เอ็กซ์ บวก สิบหก เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด เอ็กซ์ ลบ ยี่สิบแปด บวกหนึ่ง จากนั้นก็ให้เอา ยี่สิบเอ็ด เอ็กซ์ ย้ายมาฝั่งซ้าย ห้าสิบหก ย้ายมาฝั่งขวา โดยการทำ เปลี่ยนทั้งคู่ให้เปลี่ยนเครื่องหมาย ยี่สิบ x ลบยี่ ลบยี่สิบเอ็ด x เท่ากับ ลบยี่สิบแปด บวกหนึ่ง ลบสิบหก ยี่สิบ x ลบยี่สิบเอ็ด x ได้เท่ากับ หนึ่ง x ลบยี่สิบแปด x บวกหนึ่ง ได้เท่ากับ ลบยี่สิบเจ็ด กับลบสิบหก ทั้งคู่ไปลบเหมือนกันก็เอาเป็นบวก เท่ากับ สี่สิบสาม ลบสี่สิบสาม จากนั้นก็ให้เอา ลบหนึ่ง ย้ายย้ายมาหาร หารกับสี่สิบสาม x เท่ากับ ลบสี่สิบสามส่วนหนึ่ง ส่วนลบหนึ่ง x เท่ากับ สี่สิบสาม ต่อมา วิธีการทำข้อสาม ให้เอาห้า ย้ายข้างไปฝั่งขวา สามไปฝั่งซ้าย ได้สามวงเล็บเปิด s บวก สี่ วงเล็บปิดลบ ห้า วงเล็บเปิด ยี่สิบห้า ลบแปดวงเล็บปิด จากนั้นให้เอาให้เอาสาม มาลบสาม มาคูณสี่ ฝั่งนั้นก็เอาห้ามาคูณยี่สิบห้าลบแปด ได้เท่ากับเก้า s บวกสองบวกสิบสองเท่ากับ บวกห้าสิบ ลบ ลบสี่สิบ จากนั้นก็ เอาสิบเอ็ด มาฝั่งซ้ายครับ สิบสองมาฝั่งขวา เป็นเครื่องหมาย สิบ x เท่ากับ ลบสี่สิบ ลบ สิบสอง เก้า x ลบสิบ x เท่ากับลบหนึ่ง สี่สิบเป็นลบสิบสองเป็นลบ มันก็เลยเป็นบวก เท่ากับ ห้าสิบสอง เป็นเครื่องหมายลบ จากนั้น ให้เอาลบหนึ่ง ย้ายมาเป็นหาร เท่ากับ ห้าสิบสอง ส่วนลบหนึ่ง คำตอบเท่ากับ ห้าสิบสอง ทั้งทั้งคู่เป็นลบ เหมือนกันก็เลยเป็นบวก